บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ รอคอยกันมานานมากเลย หลังจากที่หลายคนรอลุ้นว่าโครงการไร่ละ 1,000 บาท ปีนี้ไม่มีการสนับสนุนในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐแล้วจะเข้ามาแทนที่ผ่านโครงการใหม่ ที่กรมการข้าวเป็นคนดูแลนั่นก็คือโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะล่าสุดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนลดต้นทุนด้านการผลิต ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2567/68 โดยการสนับสนุนผ่านโครงการปุ๋ยคนละครึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา 4.68 ล้านครัวเรือน ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรโครงการปุ๋ยคนละครึ่งในครั้งนี้ สนับสนุนปุ๋ยนะคะ ในอัตราปุ๋ยไร่ละ 50 กิโลกรัมไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่ หรือว่าไม่เกินครัวเรือนละ 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ไปส่งต่อเข้าที่ครม.ในลำดับต่อไป คุณผู้ชมนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ช่วยอย่างไรช่วยแบบไหน ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ยังคงเกาะติดโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่านโครงการปุ๋ยคนละครึ่งวันนี้นันก็ยังคงมีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมผ่านทางช่องอีสานแซ่บล่าสุดทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ในปีการผลิต 2567/68 ซึ่งจะมีการสนับสนุนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งค่ะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร เพราะฉะนั้นหลายคนที่สอบถามเข้ามาในช่องว่าไร่ละ 1,000 บาทจะมีการช่วยเหลือไหมไม่มีแล้วนะคะ จะเป็นโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเข้ามาแทนที่ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา ซึ่งโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเรา 50 รัฐบาล 50 คือโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง จะสนับสนุนค่าปุ๋ยในอัตรานะคะ ปุ๋ยไร่ละ 50 กิโลกรัมต่อไร่ครัวเรือนไม่เกิน 20 ไร่ ไม่เกินครัวเรือนละ 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ ให้เกษตรกรชาวนาสำหรับปีการผลิต 2567/68 ซึ่งในส่วนของทางธนาคารธกสนะคะ จะเป็นคนจ่ายเงินทุนจากทางธนาคารธกสสำรองจ่าย แล้วก็งบกลางรายจ่ายสำรองกรณีฉุกเฉินตอนนี้มีการปรับงบประมาณลงมาอยู่ 29,000 ล้านบาทแล้วค่ะคุณผู้ชมในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาและกรมการข้าว จะเป็นคนจัดทำข้อมูลเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติ หรือว่านบขโดยกรมการข้าวเป็นคนดูแลนะคะ และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของหากผ่านที่ประชุมนบขเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว จะเสนอต่อเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในลำดับต่อไป นี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งที่นำมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ